พวกเราแก๊ง X-ไรเด้อ กลับมาอีกครั้งกับการเล่นของเล่นของเราอีกแล้ว
ครับผม
ครับผม
อ่าครั้งนี้เป็นอะไรครับทุกคน
เป็นรถบัมป์ครับพี่
เออ
รถบัมหรรษา
เออรถบัมยังไงฮะ
เอ้ยชื่อเกม
เดี๋ยวเราลองมาลองดูกันหน่อยไหม
โอเคโอเค
บัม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 
คือจริง ๆแล้วอ่ะ
บัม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 
มันต้องไว้ชน
อะไร
คนละบัม
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้นั่นมันเหมือนจำบะยังไง
โอ้โหจะมาบัมอย่างเดียว
รถบัมมันต้องชนกันใช่ไหม
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
อ๋อเรามันจะทำชน
แล้วแล้วมันจะเป็นยังไงฮะถ้าชนกันแล้ว
ชนถ้าชนตรงนี้
สมมติชนชนชนถ้าชนอย่างนี้ไม่เป็นไร ถ้าชนข้างหลัง
นี่
ไม่เป็นไร
อ่า
ต้องชนไงครับ
เออถ้าชนข้างหน้า
นี่
ไม่เป็นไร ต้องชนข้างๆนี่ฮะสีเหลืองชน
อ่าไอ้สีเหลืองๆ เอ้ยไม่ใช่ข้างนั้นเอ้ยไม่ใช่ข้างนั้นเอ้ยไม่ใช่ข้างนั้น
อ่าแล้วมันก็จะเด้งออกมา
อ่า
แต่ถ้าไม่เด้งแต่เด้งได้ก็
ไปเออ เออเด้งได้
ได้ ได้เด้ง
แต่ถ้าเกิดมันไม่เด้ง สมมุติว่ามันชนกันแรงไปแต่ตัวคุณตกมาเฉยๆ
ฮะ
อ่า
ก็ไม่เป็นไรครับ เราให้คุณไปอนุโลมให้
แล้วถ้าเกิดแบบ
อืม
ถ้าเกิดแบบรถตกสนามอะฮะ
รถตกสนามนี้ผมให้คนนั้นเสียแต้มไปเลย
เอ
เสียแต้มไปเลย
เออ เพราะว่าถือว่าคุณเพียงพล้ำเอง
อ
อ่า
ครับ
เออพร้อมไหมฮะ
ครับผม
พร้อม
พร้อมครับ เออ ถ้าพอเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลืมบอกกติกาไป
กติกา
เราเราจะเล่นกันแบบพบกันหมด
อ่า พบกันหมด
อ่า
พอไปแก้วอ่ะ
เออ ใช่ ผมว่าเอากันคนละห้ารอบเลยดีกว่า
ฮะ
ห้ารอบ
ใช้คำว่าแข่งกัน
โอ้
สมมติว่าพี่แตงเจอพี่ปุ้ย
อ่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมแข่งกันเลยห้ารอบ
อ่า
ใครได้ห้าคะแนนก่อนคนนั้นชนะไปเลยเออ
ชนะอ่า
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปคู่แรกกันเลยครับคู่แรกใครพี่โจ
พี่มดพี่โจ
เออใช่
อ้าวพร้อมไหมครับพี่โจ
ขอ ขอถามเขาเรียกว่าความมั่นใจฮะสำหรับเกมนี้ฮะ
โอ้ชนะแน่นอน
โอ้โห แม่งช่วงหลังแม่งโคตรจี้คุยเลย
มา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 
พร้อมครับพร้อมครับ
ครับผม
เร่ง speed เลย ถ้าพร้อมแล้ว
เอา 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 เอา
เดี๋ยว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 เออ
อ๋อไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ยัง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  ครับพร้อมครับ เอ้ยหลบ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โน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 
ว่าจะล่อหน่อยหมุนไป
คุณคุณ
เล่น
หมุน
จะหมุน
เชิง
มาเด้ง
ให้เขาเอาทำไมอ่ะ
ผมจะล่อเอาเข้ามาไงเอ
นี่เนี่ย
อครั้งที่สอง
รอบที่สอง
รอบสอง
ฮะรอบที่สองรอบที่สอง
หมุนไปหมุนมา
ถ้าพร้อมแล้ว
บัก
เริ่ม ขนนั่งเลย
อืม
โอ้ย
เขียวไป เขียวไป เขียวไป
ตบสนาม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
คุณคุณคุณถอยหลังมาโดนบ้านท้ายเขาอะ
คุณมากระแทกกันทำไมครับอะไรวะเอาใหม่ครับพร้อม
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
โอ้โห
เฮ้ย นี่เนี่ย
คุณ
อะไรวะ
คุณอยู่เฉยๆไม่เป็นเหรอ
เฮ้ยนี่มันสามศูน เลยเหรอโอ้นี่ถ้าเล่นแบบกติกาพี่ปุ้ยนี่ผมแพ้ไปแล้วเนี่ย
จับมาจับ
เริ่ม
อ่า
เออเนี่ยเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
สี่รอบคุณก็เป็นอย่างนี้สี่รอบเลย
อะไรวะ อะไรเนี่ย หันหลังให้ก็แล้วนะอะไรวะ เหมือนลงมาให้เหมือนแบบถ้าเป็นทีมฟุตบอลอ่ะก็ลงมาให้เป็น
อ่า
เต็มทีมแค่นั้นแหละเออ
ถ้าเรียกไอ้ตัวประกอบ
ต้องประกอบ
เออตัวประกอบอะไรวะ
หวานเจี๊ยบเลยอย่างเงี้ย
พร้อมเริ่ม
สี่ศูนย์
โอ้โหโอ้โห
เอ้ยชนเลยเอ้ยไม่
เฮ้ย
อันนี้เด้งออก
ได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เด้งออกเด้งออก
กลับไปกลับไปกลับไปว่า
อาจจะมีสกอร์แบบพลิกนรกครับผม
นั่งไม่ดีฮะ
รัดเข็มขัดด้วยดิ โอ้ย
โอ้ยก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
เออ
เยอะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
หันหลังนี่
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
แล้วแล้ว
เออ
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้
ไม่ชนกำแพงเอง
ตายน้ำตื้น
เฮ้ยอะไรวะ
ตายน้ำตื้นเฉยเลย
เออ
โอเคผมเสียไปหนึ่งคะแนนนะ
ก็เรียกว่าห้ารอบนี้ทำตัวเองทั้งนั้นเลยนะ
พี่พี่โจได้หนึ่งคะแนนครับโอเค
ครับผม
เห็นบทเรียนแล้วใช่ไหมที่ผมทำ
ว่ามันเป็นยังไง
ว่าไม่ควรลอกเลียนแบบ พร้อมไหมครับทั้งคู่พร้อมครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
พร้อม
แต่แต่
เอ้ยไม่เกี่ยว
มีเอ้ยมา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 เอ้ย้เอ้
เอ ยเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ยเอ้ยเกี่ยว
ไอ้ไอ้
เกี่ยวมาแล้วตีเอ้ยยกล้อยกล้อ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่นี่ว่ะ
ยกล้อเอ้ยหันหลังให้แล้ว
ไอ้ไอ้เกือบชนเกือบชน
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยทำไมเขาเล่นกันนานยังวะ เขาเล่นกันนานยังวะ เขาเล่นกันนานยังวะ โอ้
โอ้
ยอดพี่แตงได้ไปหนึ่งนะหนึ่งคะแนนนะโอเคพร้อมไหมครับ
พอดีเลย
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม ตาที่สองมาแล้วเอ้ยเกี่ยวไปนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นิดเดียว นิดเดียว
สุดยอด
ตีเสมอได้แล้วเออหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่ง ตาที่สามครับพร้อมไหมครับ
ครับผม
พร้อม
เริ่ม ไปเอ้ยมีจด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 
เอ้ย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  เอ้ย
อันนี้โดนนะนี่โดนแล้วเข้าข้างนี้
มัน มันโดน
พี่ปุ้ยได้ไปสองคะแนนเอ้ยมาทีหลังเห็นไหม
มันโดน มันโดนตรงนี้ทำไมมันเด้ง
ขอบนิดเดียวมันก็เด้งแล้วพี่
เออพร้อมแล้ว เริ่ม
เอ้ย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 
เอ้ ยโอ้ใครใครสายถอยเออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย แอบเจ้าเอ้ยเอ้ยโดนโดนโดน
เอ้ ย เดินเดินเอ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้
เอาว่ะ
โอ้
เอาว่ะ
โอ้
โอ้โห แตกตีตีเสมอไปแล้วนะ
สองสอง
สองสองสอง
สองสองครับ
ละเอาละ
สอง
ไปไปจอดเดี๋ยวเขาชนได้
เออ
เออดี
มาต่อไปครับตาที่ห้าถ้าพร้อมแล้วเริ่ม เฮ้ยโอ้โหนี่
โอ้ยโอ้ยเข้าเข้าจี้เข้าจี้
นี่เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะมันต้องมีคนบ้านคนหนึ่งแล้ววะ
เข้าจี้ โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิเออเออเอ้
ไอ้ชนโอ้ยไม่โดน
ย เออเออเอ้ยนิดเดียวนิดเดียว เออเออเออแรงว่ะแรง
เอ้ยอือ
รถบัมมาเลย
ว่ะเอ้ยเดี๋ยวไป
เอ้ยเอ้ยกัน
ไอ้
ติดแล้วเว้ย ติดแล้วเว้ยติด
กันกัน กันกันดีจัด
ติดแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
พี่ปุ้ยได้
เฮ้ย
โอ้สุดยอดว่ะตอนนี้ดูดีอ่ะ
เออดูดิ้
โอ
เออเหนื่อยวะ
พี่ปุ้ยได้ไปนะสามคะแนน
มันจะครบรอบไหมนะ
เออ
สามต่อสองเหรอ
สามต่อสองครับผมพี่ปุ้ยนำไปสามครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่ม เอ
เอ้ย้
ยเอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
อันแน่จะถอยลงเหรอ
เอาดิเอาดิเอาดิเออ
เอาดิเอาดิเอ้
เอ้ยเอ้ยเร่งเครื่องเร่งเครื่องสู้กันมา
ยล้อมีล้อมีเออเอ้ยโอ้โหพยายามเอาอันนี้ตีนะ
เออเอาดิ
โอ้ย
ไปไหนอ่ะ
เออไม่ถอยหลังด้วยนะไม่ยอมถอยหลังเลยอ่ะไอ้โดน
เออ
เอ้ย
โดน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออแต่ยังยังยังนะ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 
ถอยถอยถอย เออ
เออ ยังยัง
เบียดไปก่อน
ยัง ไอ้กูติดกาวไว้วะเนี่ย เอ้ยมีมีแบ็คเปิดเพลงด้วย แปะเอ้ย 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 ถอยหลังโอ้โหไอ้สุดถอยหลังนะเรียบร้อย
สามสามแล้วกันพี่
สามเท่า ตาที่เจ็ดฮะ
เจ็ดครับผม
ใครจะขึ้นสี่ก่อนถ้าพร้อมแล้วเริ่ม โอ้โหนี่เดินหน้าเข้าใส่อย่างเดียวเลยฮะสุดยอดจริง
โอ้ย เข้าหาเข้าหา ชนชนนั่นแน่ชอบเล่นเครื่องหรือเปล่า
เอาดิสัตว์เอ้ย เอาดิเอ้ยเอาโดนอีกโดนอีกนิดเดียวนิดเดียว แพ้ไปตัวเองแพ้ไปตัวเอง ล่วงไปแล้ว
เบรกแล้วผมพยายามเบรกอะรถมันไหล
พี่ปุ้ยได้สี่พี่แตงได้สามเอาแล้วครับจะสี่เท่าหรือพี่ปุ้ยคว้าแชมป์ไปเลยเอ้ยได้แต้มไปเลยโอเค
ใช่ ครับผม ครับผม
แมน
พร้อมไหมครับ
โอ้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 
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
โอ้ยเข้าชนอีกแล้ว
เอ้ยโอ้โหนี่ชนอย่างเดียวเลยวะ
โอ้ยฮันแน่จะเล่นเครื่องหรือเปล่า
อ่าแน่แน่เออเออเออเอาดิ
เอาไว้เอาไว้เล่นเครื่อง
เอาดิ หันข้างโอ้โหหันข้างให้ล่อล่อล่อ
เดี๋ยว เอ้ย เอ้ยไอ้ระวัง
เออเอาเยี่ยวเอาเยี่ยว มันต้องมีคนสักคน
เอา
พี่ปุ้ยได้หนึ่งคะแนนครับชนะไปห้าต่อสามนะโอเค
สุดยอด
เมื่อกี้เขายังได้ศูนย์เลย
โอเค เออ
เฮ้ย
ดูที่จะได้แต้มไหม
ดูซิว่าเขาจะเราจะมีปัญญาชนะไหม
เออพร้อมครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
เฮ้ยมีเปิดเพลงด้วย
เปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลงเห
เอ
เฮ้ยโอ้โห
รอเปิดเพลงเหรอ
เออ
เขาเขาชอบหันข้าง ชอบหันข้าง ชอบหันข้าง
ไม่ได้การเลย พูดไม่ได้การคำเลยโดนอีกแล้ว โอ้โหอะไรวะพูดไม่ได้การคำเลย พร้อมครับ
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่างเดียว
นี่เจอ
โอ้ยต่อหน้าต่อตาเลย
ต่อได้ต่อได้เลยโอ้โหสองศูนย์เลย
แล้วไปอ่านค่ายเขาชนทั้งนั้นน่ะ
เออเฮ้ยเอาจริงแล้วนะเออตะกี้เล่นเล่นมานานแล้ว
เล่นๆใช่ไหมพี่
เล่นเล่นมานานแล้ว พร้อมครับ
พร้อม
เริ่ม
อืมเออ
เออเออเฮ้ยเฮ้ย
หันเข้าหันเข้า
เฮ้ ย
หันเข้า
เฮ้ย
เออ
มันไม่แตกอ่ะโอ
เออ้ เออ
โอ้นี่
พี่โตพี่
โอ้ได้
นี่เสียง
สามศูนย์แล้วนะครับ
มาไวเกิน
พี่จะไม่เอาสักคะแนนเลย
เฮ้ยภาพเก่ามันเดจาวูกลับมาเลย
โอเค
ฮะ
พร้อมครับ เกินไอ้เหี้ย
อาการมันเป็นยังไงพี่
เป็นอะไรมึงจะตกหลุมทำไมเนี่ย อะไรวะ ก็เท่าไหร่ละ
สี่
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 ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์นะ
เฮ้ยอาจจะเหมือนที่คุยกันก็ได้ที่แบบว่าสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่แล้วก็ชนะไปเลยเออ
เออ อ๋ออ๋อพร้อมครับ
ห้อง
เริ่ม
โอ้ย
เอาเยอะเอา
โอ้ย อะไรครับหันข้างครับ
จะได้หนึ่งแต้มไหมจะได้หนึ่งแต้มไหม
เอาเลยเลย
จะได้หนึ่งแต้มไหม
แตกไหม ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
มาดิ
เอ
เฮ้ย้
ยบุกเข้า บุกเข้า บุกเข้า
เบียดเบียดเบียดครับ
เลิกเลยได้ไหม
ฮะ เฮ้ยพี่
โอ้คือแบบห้าศูนย์สองตาเลยเลย พี่โจพี่ปุ้ยถ้าพร้อมแล้วเริ่ม เฮ้ยโอ้โหมาแหละ มาแหละ มาแหละ เอาแพ้ไปตัวเองแพ้ไปตัวเอง
เรามาชนเฉยเลย
จะวิ่งเข้ามาชนข้าก็ทำไม
เอ อแพ้ไปตัวเองแพ้ไปตัวเองโอเค พร้อมครับ
ครับ
ตาที่สองเริ่ม เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย หน้าชนหน้าเลย
สุดยอดสุดยอดเอาดิเอาดิเออเออ ฉันเจอ
เออ
นิดเดียว
เอออันนี้กัน เอออันนี้กัน เอออันนี้กัน
มากระแทก
โอ้จังหวะจังหวะดันดันหน้าให้โดนพื้นโอ้โหสุดยอดเลย
มาโดนมาโดนเหลี่ยมมาโดนเหลี่ยม อืม พี่โจได้หนึ่งนะ
งั้นเลยครับผม
เออ
หัวมันดีจริง
มา
พี่ปุ้ยได้แค่นี้เองเหรอ
ๆนี่
นี่ ไปกลับไปเล่นมวยกันต่อไหม ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
เมื่อกี้
ตะกี้อะไรนะ
ย้อนกลับมาพี่ปุ้ยได้แค่นี้เอง
โอ้ย
สองหนึ่งฮะเออ
มึงเก็บ มึงเก็บแรงไว้เล่นก่อนค่อยพูดดิ
ตาที่สี่ครับเริ่ม เอาเดี๋ยวอีกรอบติดแล้ว
บวกดิ
เอ้ยนิดเดียวได้เออเอ้ยอยู่นิดเดียวเอ้ยโดน
เออ
รอดไป
เออเฮ้ยทำไมทำไมจ้องจะตูดเขาล่ะ
โอ้ขยันหมุนนะด้วย
เจอเจอปูนเจอ
ถอยมาชนอีกแล้ว
แพ้ไปตัวเองแล้วแพ้ปูน
ปูน
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ไอ้โจจ้องจะ
พี่ปุ้ยโดนปูนไปสองรอบแล้วนะ
ไอ้โจจ้องจะตูดพี่ปุ้ย
เออจริงชนแต่ท้าย
ไม่มีฝีมือเลยอะ
เออ
ต้องต้องรอให้เราเข้ากระแทกขอบสนามเดียว
เข้าข้างอย่างเดียวเออ
อ่าพี่คอยดูแล้วกัน
โอเคตาที่ห้าถ้าพร้อมแล้วเริ่ม เออ เออเอาจน เอาจน เอาจน
เฮ้ยไอ้ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัดโจไอ้ยังอยู่อ่ะโยโยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปล่าเปล่าเอาไปไปไป
อ่า
อ่า
ครับลองหยุดก่อนหยุด
ไม่ตกถือว่า
โอเคโอเค
ก่อนไม่ได้
ไม่ตก
โอเคโอเค
คุณต้องมีน้ำใจเป็น
ใช่
อ่
นักกีฬา
คุณจะมาชนไล่
า
เออได้ชนไม่ได้
ชนด่าอย่างนี้ไม่ได้
อ่า
แหมแล้วบอกไม่มีฝีมือพอทำอย่างนี้บอกไม่มีน้ำใจนักกีฬา
อ้าวรถ
มันล้มแล้วว่าเขา
รถมันมาแรง
อ๋อโอเค
ไม่มีทางสู้คุณเออ
โอเคโอเคโอเค
ชก
ยังไม่ใช่มวย
เออเอ้ยนิดเดียว
เอ้ย
เอ้ยเอาดิ
พี่ปุ้ยแม่งเดินหน้าถอยหลัง
เออเอ้ยมึงมึงมึง
เออเออ
เอ้ยนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว
แล้วประเด็นคือพี่ปุ้ยโดนสองฝั่งเลย
ตีล้อเดียว
โดนทั้งฝั่งนี้โดนทั้งฝั่งปูน
พร้อมแล้วเริ่ม เริ่ม เริ่ม โอ้โห
อ้าว
โคตรโดน
ประเด็นคือมึงจะไปชนเขาอะมึงแข็งแรงกว่าดิ
เออ พี่ปุ้ย
ชนปุ๊บบิดเลย
สามเท่ากันแล้ว
เอาละเฮ้ยพี่ปุ้ยนี่
ตาที่เจ็ดนะ
ครับผม
แม่งเลี้ยง พี่ปุ้ยสุดยอดเลยว่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม โอ้โหโอ้โหหน้าสั่น
เออ
น่ะไอ้โจจ้องตูดเขาอีก ถอยถอยดิถอยชน
เออเอาดิเอาจบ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 
เออถอยชนเลย
เอ้ ยเอาเอาได้
เออเออเลยถอยชน
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เห็นไหมเนี่ยเขาถอยชนมึงอ่ะ
นี่ เมื่อกี้เขามีอะไรเขาเรียกพี่เลี้ยงถอย
เออ
โอ้
ชน
เออถอยชนนี่เรียบร้อยเลย
โหเขาบอก เขาบอกให้ถอยชนเห็นไหมเขาฟัง
เออเรียบร้อยเลยถอยชนเลย
จนเขาฟังแล้วอะ คือไม่ฟังจนเขาฟังไปแล้วอะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม เออเอาเอาไอ้นิดเดียวนิดเดียวโดนแล้ว
นี่ก็ไม่มีอะไร
เอา เอา โอ้
เดินหน้าถอยหลังอย่างเดียว
นี่เขาเดินหน้าถอยหลังอย่างเดียวเออ สี่สี่ต้องมีผู้ชนะแล้วตาที่เก้าแล้ว
ครับผม
โอเคใครได้แต้มนี้ไปคนนั้นชนะเลย
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม เออนิดเดียวนิดเดียวเอ้ย
เฮ้ยหลังชนกันแล้ว
เอ้ยเอาดิ
เออเกี่ยวแล้ว
เอ้ยดันตกสนามได้
เออเออ
ดันดันตกสนามคนนั้นแพ้ไปเลยเออ
เออ
เลยเออ เลยเออ
ติดติดติด
แล้วไม่ไปไหนด้วยนะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเคพี่โจได้ไปหนึ่งคะแนนนะ
โอ้คะแนน
เราจะทำลายสถิติได้ป่าวะ
ทำได้
เดี๋ยวไม่มีใครสูงคะแนนเนาะ
คือคนที่ทำลายสถิติน่าจะเป็นผม
อ๋อ โทษทีโทษที ไอ้ ผมไม่ได้ตั้งการจะบูลลี่อะไร เป็นกำลังใจให้พี่มดครับผม
ครับผมพร้อมฮะตาสุดตาสุดท้ายของผมแล้ว
ถ้า ถ้าพร้อมแล้ว โอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
อ้าว
ไม่ติดวะ
อ๋อติดแล้วติดแล้ว
อ้าวคุณหลอกกันปะเนี่ย เออ
เขาเขาเขาไม่เลี้ยวเลยอ่ะเขาแทบไม่เลี้ยวเลยอ่ะ
ตาลาย คู่นี้ คู่นี้ตาลายหมดเลย
เอ้ยเบียดข้างเบียดข้าง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเบียดเบียด เอ้ย
ดูตรงแล้วฆ่าตัวตายแต่มั้งดู เอาเอา
เฮ้ยอย่านะ เฮ้ยอย่านะ เฮ้ยอย่านะ
ก็บอกอยู่ว่าอย่า
อย่าหลังดิ เออ
เอาสัก
อะไรวะ
เอาสักอันสิ
เออเอาสักอันเนาะเอาสักแต้มเฮ้ย
อืม
ให้
ผม
อืม
คะแนนพี่มดสักหนึ่งคะแนน
เคยได้แต้ม
เอ้ย
เสียงเสียงในหัวเสียงในหัว
เต็มในหัว เต็มในหัว
พร้อมครับพร้อมแล้วเริ่ม
โอ้
เสียง
ได้หนึ่งคะแนนแล้ว
พี่ปุ้ยเป็นอะไรกับขอบคุณหรือเปล่า
แต่พร้อมแล้วครับเริ่ม โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ถอยมาพอดีเลย
มาต่อเนื่องมาต่อเนื่อง
เฮ้ย
เออสองคะแนนพร้อมครับ เริ่ม
เอ้ย
เอาเยอะหันหันเยอะ
บวก
ว้า
เบรกเบรกไอ้หัวตาหัวคอแล้ว
เล่นเชิงเล่นเชิง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรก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 
เออ
หัวตัดหัวคน
เออ
เริ่ม เอาหันหลังเหรอ
โอ้ยเห็นเอ้าเห็นเอ้า
เอาเนี่ย แล้วมึงจะเข้าไปทำไม
เออ เออ
บักบัก
สองเท่าสองเท่า
ไม่ยึกยักยึกยักเลยดิ
โอ้ยโยกเหนื่อยเลย
เออ
ตั้งสตินะครับตั้งสติ
ครับผม
เริ่ม
เออ
โอเค
โยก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 โอ้ย
โอ้ย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
โยก โอ้ โอ้
เลยเลยเลย
แล้วตัวไม่ดีด้วยนะตัวแบบ
เออ
อยากจะไปกับรถต่อ
ตอนนี้แต้มสามสองนะครับผม
สามสองฮะพี่ปุ้ยนำใช่ไหม
ใช่ครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
อะไรยัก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 
เล่นเชิงเล่นเชิง
มียกล้อหลัง
ก็ได้ก็ได้มาเลย
อันนี้ตรงจุดเกิดเหตุ เบียดเบียด
โอ้ลูดเบียดเบียดเบียดขอบทางด่วน
พี่ได้ได้สามแต้มเลยพี่พอใจแล้วเหรอ
โอ้ พอใจแล้วพอใจ
พี่ต้อง
อย่างน้อยก็มีแต้ม
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เออไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับพี่มดพี่มด พี่มด พี่มด เยอะเยอะเยอะ
รอ รอรอ มันต้องอย่างนั้นพี่
รออยู่รออยู่พร้อมครับ
จะตีเสมอหรือชนะ
โอเคแล้วครับผมถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เออ อย่าพี่อย่าเข้ามาใกล้พี่อยู่ตรงกลางพี่อยู่ตรงกลางไว้
เน้นเน้นประชันหน้ามากเลยเอ้ย เอ้ย
อย่าอย่า
เอ้ย
อย่าอย่าขอบคุณ
เอ้ย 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 ตีเราตีเรา ตัดสินนะตัดสินตัดสิน
ตัดสินแล้วนะตัดสินแล้วนะ
ตาสุดท้ายนะครับพี่
ตาสุดท้ายอะต้องมีผู้ที่ได้แต้มนี้ไปแน่นอน
เฮ้ยอย่า อย่าไปอ่อนให้เขาดิ
เฮ้ยเอาไม่ได้
เฮ้ยต้องเอาให้ได้
เราเราจะเป็นคนกากไม่ได้
ความหวังเรา ใช่ใช่ใช่เราต้องเอา พร้อม
โอเค
ให้เขาชนะให้เขาชนะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
มาพร้อมแล้วนะครับผมเริ่ม
เฮ้ย
เอา
อ๋อเอ้ย
เอ้ยอ้าวเอาเลย
เอ้ย
เอ้ยเฮ้ยเบียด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 เฮ้ยอย่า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  อย่าอย่าอย่า อย่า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  อย่า อย่า อย่า
ว่าอยากพูดโอ้แล้ว
บอกว่าอย่าอย่าพูดอย่าพูด
โอ้โห แล้วเขาได้จากไปอย่างสงบ
อย่า บอกว่าอย่า
อย่าอย่า
นี่ก็นั่งดูเฉยเลย
ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลย
อันนี้ไม่ขยับเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งดูเฉยเลย
ดู เอ๊ะดูมันจะไปยังไง
โอเคพี่ปุ้ยชนะนะครับ
โอเคตาแม่คู่ต่อไป พร้อมไหมครับทั้งคู่
พร้อม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ชนไปเลยดิรออะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเอ้ยไม่
อ้าว เอ้ย
ตัว
นับไม่นับไม่นับไม่นับ
ตัวโอ้โห มึงจะชนะ
นี่นี่ยังไม่เด้งยังไม่เด้งยังไม่เด้ง
ก็เบรกอยู่นี่ไง
แต่ชนะกูอย่างเดียวเลย
เออพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมไหม
เอาใหม่ครับตาแรกเริ่ม โอ้ย
นี่
เขารอเขารอเขารอ
นี่นี่ นี่ นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพร้อมนะ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
เอ้ยอย่าหันข้างมาดิ
เอ้ยโอ้โหนิดเดียวเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้ายนิดเดียว ว้ายนิดเดียว ว้ายนิดเดียว ยัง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 
ไม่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 
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ยัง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 
ยัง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 
ใจใจหายแวบ
ยังอยู่ยังอยู่
เยอะ
ตกใจเล็กน้อยถึงปานกลาง
พร้อมแล้วตันสองเริ่ม
เริ่มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีก้างหันข้างด้วย
เฮ้ยบีบีบี ข้างข้างมันข้าง ข้างมันข้าง ข้างมันข้าง โดนเองโดนเองโดนพ่อเองโดนพ่อเอง
เห็นไม่เจอฮัลโหล
อันนี้จุดเกิดเหตุ
เจอเกิดเหตุ
ตาที่สามครับ
ให้ให้ได้ใจก่อนให้ได้ใจก่อน
เฮ้ยถ้าเรา ถ้าใครแพ้นี่ทาแป้งใช่ไหม
เฮ้ยไม่ได้ ถ้าพร้อมแล้ว
มามามา
เริ่มครับ เออใส่อย่างเดียวเลยวะคันนี้
เฮ้ยอันนี้จะรออย่างเดียวเลย
เอ้ย ลอยอย่างเดียวเลยเหรอ
โดนแล้วโดน โดนแล้วโดน
เกี่ยวข้ามไปหน่อยเกี่ยวข้ามไปหน่อยเรียบร้อย
เฮ้ยเราอย่านิ่งดิ
อัน
เฮ้ย
เออ
เขาแบบก็นำห่างนะ
เฮ้ย
ประเด็น
อันนี้อันนี้จุดเกิดเหตุนะพี่
ตาพร้อมแล้วตาที่สี่ครับเริ่ม โอ้โหใส่เลยชนเลยอ้าวพลาดแล้วพลาดแล้วเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้ยนิดเดียว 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 ไปแล้ว
ตีวงกับพา
ล่วง โอ้สองสองนะ
ผมชนะ
เรา ไป let's go
ตาตาที่ห้าพร้อมเริ่ม
ชนไปเลยดิเออ
เออไปดิอย่า
แม่ไม่
ก็มาเลย
เลยนิดเดียวนิดเดียว
เออ อันนี้ก็เรียกว่าตรง
ไม่น่า
เอ
จุดเกิดเหตุ
หมุนมาเลย
อ แน่เปิดเพลงหน่อย
แม่เปิดเพลงได้
ตาที่หกครับตาพร้อมแล้วเริ่ม
ครับผม
ก็ผม
เอ้ยเอ้ย
มีไหมมีไหมมีไหม อยู่แล้วแกโดนไปเนี่ย
อันนี้ตรงเขาเรียกว่าจุดเกิดเห
เฮ้
ตุ
โอ้ย
โอเค
เฮ้ยรอบเดียวรอบเดียว
สี่ สี่สองแล้วพี่แจงได้สี่
แซง อีกครั้งเดียวนะครับ
อีกครั้งเดียวเกมนะอีกครั้งเดียวเกมนะเออสุดยอดเลย
ครั้งเดียวเกม
พี่โจนี่ต้องลองอีกสามแต้มนะ
ครับผมว่าเดี๋ยวผมตีตื้นให้ดูเลย
อ๋อโอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เออ
เออไหนตีเต้น เอออะไรนะเดี๋ยวผมตีตื้นให้ดู ครับ
ไอ้โจฝีมือมีแค่นี้ไง
เสียไม่หัว
อ่าโอเคเดี๋ยวไปสรุปคะแนนกันเล
แหม
ไปเลย
ย และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะไปแล้วครับซึ่งผู้ชนะมีทั้งหมด
สามคน
ทำไมมีสาม้
โอ สุดยอดเลยอ่ะได้สองคะแนนกันหมดเลยอ่ะ
เขาไม่
ใช่
ครับผม
เขาไม่คิดจะเอาคะแนนเลยครับ
แล้ว ผมจะทำอะไรอยู่อ่ะ
ได้เท่าไหร่นะ
ผมได้เล่นไหมเนี่ย
ได้ถึงสี่อ่ะอีกแค่คะแนนเดียวเอง
เออ
อีกแค่อีกแค่คะแนนเดียวใช่
อ่า
ผมได้เล่นไหมได้เล่นใช่ไหม
ไม่ได้นะ
แล้วประเด็นคือประเด็นคืออีกแค่คะแนนเดียวก็มีมีแค่สี่จริงนอกนั้นไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
เออ
เขาเขานับคะแนนรวมเป็นเป็นสิบ
เป็นเออทำไมเราได้แค่นี้ ดีนะพี่ปุ้ยยอมแจกแต้มให้แต่ไม่งั้นนะโอ้แย่เลย
ใช่
โอ้รถบัมหรรษาสุดยอดพี่
เอ้ยผมว่าสนุกดีนะเออเดี๋ยววันหลังเราไปเล่นของจริงกันบ้างไหม
เออ ใช่ใช่
อ่า
เออเปลี่ยนเป็นรถบัมของจริงไง
อ่า
เออถ้าในงานวัดไม่ได้เราไปโกคาร์ทกัน
โอเค
ถ้าถ้าใครชนแล้วหัวหลุดนี่ถือว่าแพ้
โอ้โห ของของจริงไม่น่าได้แล้วนะ
ของจริงมันหลุดไม่ได้
ไม่น่าได้แล้ว
โอ้ยเราต้องทำเก้าเก้าอี้เด้ง
อ๋อ
ถ้าเก้าอี้มันไม่เด้งทำไงดีพี่
ที
ไม่เล็งหาใครเลยเมื่อกี้ไอ้ขาหาเราอย่างเดียวเลย
อ่าโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบา
ไม่ได้
ย
รถบัมหัน
ลา
พวกเรา X-ไรเด้อ